ถ้าบางทีเขาพูดใส่เราก่อนให้เจ็บใจเราจะทำยังไงครับ
ถ้าเขาทำพูดใส่เราก่อนเนาะ ถ้าเป็นแม่อาร์ตเหรอแม่อาร์ตก็จะใช้ธรรมะสัญญมะข่มใจบังคับใจไม่ตอบโต้ก่อนแล้วก็เราก็ต้องฟังเขาก่อนแหละตอนแรกอ่ะมีคนโมโหหรือว่าเราฟังเขาก่อนว่าสิ่งที่เขาพูดอ่ะมันมีในเราหรือเปล่า นะคะ ถ้ามันมีในเรานะคะเราผิดเราก็ต้องขอโทษถ้าไม่มีในเราเราก็ต้องบอกเขาแบบอ่อนโยนบอกเขาด้วยปิยวาจาบอกเขาด้วยเมตตาจิตว่า อันนี้ไม่มีในเรานะเราไม่ได้ทำนะคะขออภัยด้วยนะคะแล้วก็ใช้ธรรมสัญญมะโดยใช้ปิยวาจาคำพูดที่ดีใช้คำพูดที่ไม่ทำร้ายคนอื่นไม่แพ่งโทษตัดสินคนอื่นให้สังเกตอย่างหนึ่งว่าเวลาที่เราอ่ะมักจะมีพยาบาทจากคำพูดของคนน่ะส่วนใหญ่อ่ะมันเกิดจากการที่เราอ่ะมีความเป็นตัวตนสูง เมื่อไหร่ที่เรามีความเป็นตัวตนสูงใครมาพูดหรือมาอะไรกับเราอ่ะแต่นิดแต่หน่อยเราก็จะรู้สึกเลยว่าอันนี้ทำร้ายเราแบบรุนแรงทั้งที่จริงๆแล้ว คนที่พูดเขาอาจจะหวังดีก็ได้นะคะเขาอาจจะเจตนาดีก็ได้บางทีด้วยความเป็นอัตตาตัวตนเราสูงความเป็นอีโก้เราสูงมันเลยทำให้เราอะ อะไรนิดหน่อยก็ไม่ได้นะคะอันนี้ถ้าเราฝึกปล่อยวางความเป็นตัวตนดูเกิดดับไปเรื่อยๆแล้วสังโยชน์ไปได้เรื่อยๆเนี่ยความเป็นตัวเล็กเนี่ยมันจะมาเอง ยิ่งใหญ่ยิ่งตัวเล็กนะคะยิ่งใหญ่ในภายในแต่ข้างนอกคำว่าตัวเล็กของแม่อาร์ตไม่ใช่หมายถึงว่าสัดส่วนอะไรอย่างนี้นะมันหมายถึงว่า ใครมาอะไรเราก็ไม่ได้โกรธง่ายอย่างเงี้ยตัวเล็กแล้วก็มีความอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะการเข้าหาผู้คนเป็นสะใภ้ใหม่การเกี่ยวข้องกับผู้คนเราเกี่ยวข้องด้วยการมีมารยาทและโคจรอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ลักษณะของคนตัวเล็กนะคะความเป็นอัตตาตัวตนหรือสังโยชน์เราเป็นเหมือนต้นกล้วยอย่างเงี้ยค่ะ พอเราวางสังโยชน์ได้นะคะเอาเปลือกกล้วยออกทีละอันเนี่ย สุดท้ายพอเราออกสังโยชน์ออกจน10อันเนี่ยมันไม่เหลืออะไรเลยมันก็คือความว่างก็คืออสังขตธาตุเนี่ยนะคะคำว่ายิ่งตัวเล็กของแม่อาร์ตก็คือมันก็ยิ่งไม่มีอ่ะคือปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นนั่นแหละความหมายของแม่อาร์ตที่ว่ายิ่งปฏิบัติยิ่งตัวเล็กหมายถึงว่าความยึดมั่นลดลงแต่มีความยิ่งใหญ่ในภายในคือจิตใจใหญ่จิตใจใหญ่ก็คือเป็นคนจิตใจดีขึ้นไม่แพ่งโทษไม่ตัดสินใครนั่นแหละค่ะ ก็จะสามารถที่จะเป็นที่รักของคนอื่นได้เป็นที่รักของเพื่อนมนุษย์เป็นที่รักของอมนุษย์ได้นะคะส่วนใครที่เราไม่สามารถแก้ไขจริงๆเราไม่สามารถแก้ไขคนอื่นได้หรอกค่ะถ้าเรามันก็ยังมีอยู่เราก็ถือว่าเราได้ทำกรรมมาแม่อาชอบเอากรรมมาจับพอมาจับแล้วมันจบอะค่ะจบกับเรื่องพวกนี้ทุกเรื่องเลยที่บางทีเราแต่เราต้องมั่นใจก่อนนะคะว่าเราดีจริงนะคะ โอเค